สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่าเรามาเฉลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าการเขียนโปรแกรมเพื่อการแก้ปัญหานะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อใดเกี่ยวข้องกับการทำงานของคอมพิวเตอร์มากที่สุด ข้อใดคะนักเรียน ข้อสี่ค่ะ รับข้อมูลจากอุปกรณ์ Input มาประมวลผลและส่งผลลัพธ์ออกไปทาง Output นะคะ เพราะว่าการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือรับข้อมูลจากอุปกรณ์ Input มาประมวลผลและส่งผลลัพธ์ออกทาง Output นะคะ ข้อสอง การทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องทำงานกับข้อมูลที่อยู่ในหน่วยความจำ ข้อใดคือสิ่งที่คอมพิวเตอร์ใช้แทนค่าตำแหน่งในหน่วยความจำ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ ตัวแปร เพราะตัวแปรใช้แทนค่าตำแหน่งหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ข้อสาม ข้อใดคือการทำงานแบบเงื่อนไข ข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง การทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนที่กำหนด เพราะการทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนที่กำหนดนั้นนะเป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขครบกำหนดให้ออกจากการทำงานแบบวนซ้ำ ข้อสี่ โปรแกรม Scratch ใช้เขียนโปรแกรมในลักษณะใด ข้อนี้ตอบข้อสี่ เป็นโปรแกรมสำหรับใช้เขียนโปรแกรมด้วยการวางบล็อกคำสั่ง เพราะโปรแกรม Scratch เนี่ยเป็นการเขียนโปรแกรมด้วยการวางบล็อกคำสั่งค่ะนักเรียน ข้อห้า ข้อใดคือการทำงานตามคำสั่งต่อไปนี้นะคะ เมื่อคลิกถามว่าคุณชื่ออะไรและรอ ควรจะตอบข้อสอง ข้อรับข้อมูลมาเก็บไว้ในคำตอบนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่รับมาจากคำถามจะเก็บไว้ในบล็อกคำตอบทุกครั้ง ข้อหก คำสั่งใดจะตรวจสอบเงื่อนไขก่อนการทำซ้ำนะคะ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ทำซ้ำจนนะคะ เพราะคำสั่งทำซ้ำจนจะมีเงื่อนไขกำหนดอยู่ เช่น ทำซ้ำจน x เท่ากับสิบ เมื่อเงื่อนไขครบ หรือเป็นจริงก็จะออกจากการทำซ้ำนั้น ข้อเจ็ด จงหาค่า x จากการทำงานดังต่อไปนี้ เมื่อคลิกนะคะ ตั้งค่า y อ่าเป็นอะไรคะ สาม ตั้งค่า x เป็น y คูณสองคูณ y y เท่ากับสาม สามคูณสอง สาม สอง หก หกคูณสาม สิบแปด ข้อนี้ตอบ สามสิบแปด นะคะนักเรียน ข้อแปด เมื่อป้อนค่าตัวเลขห้าในโปรแกรมจำนวนสิบครั้งจะแสดงผลลัพธ์ใดออกมา ก็คือป้อนค่าตัวเลขห้านะคะในโปรแกรมนะสิบครั้งก็คือเอาห้าเนี่ยบวกกันสิบครั้ง ก็จะได้ผลลัพธ์คือสอง ข้อสอง ห้าสิบ เพราะเป็นโปรแกรมหาผลรวมตัวเลขสิบจำนวน โดยเราป้อนตัวเลขห้าลงไปซ้ำๆกันสิบครั้งนะ โปรแกรมก็จะนำเลขห้าเนี่ยไปบวกกันทั้งหมดสิบครั้ง ก็ได้เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเอง ข้อ เก้า การเขียนโปรแกรมลักษณะใดต้องใช้วิธีแบบวนซ้ำ อ่ะก็ต้องเป็นข้อ สาม การเขียนโปรแกรมหาตัวคูณร่วมน้อยหรือคอรนนั่นเอง เพราะจะทำการวนซ้ำตามเงื่อนไขการหารลงตัวนะคะนักเรียน ข้อสุดท้ายและข้อ สิบ การตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมควรทำลักษณะใด ข้อนี้ตอบ สาม ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง เพราะการตรวจสอบการแก้ไขข้อผิดพลาดจะต้องตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งจากบนลงล่าง นักเรียนต้องจำเอาไว้เลยนะคะนักเรียน ครูยุ้ยก็จบการนำเสนอนะคะการเฉลยข้อสอบในหน่วยที่ห้านะคะ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ